กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เราจะติดตั้ง KB_Exten นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เด็กๆเข้าที่แฟนเพจครูก่อนนะคะ Facebook kruweena จากนั้นเลือกเว็บไซต์นะคะ ตัวนี้ค่ะเราจะเลือก Kid Bright Basic นะคะ แล้วเด็กๆเลือกสไลด์ตรงรู้จักกับหุ่นยนต์ตรงนี้นะคะ แล้วคู่มือการใช้งานของการติดตั้ง Exten เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาที่โปรแกรม KBIDE ของเรานะคะ เลือก tool ที่ชื่อว่า Plugin ตัวนี้นะคะ Plugin ตัวนี้เราจะใช้งานนะคะ เมนู Plugin ตัวนี้ แต่ตอนนี้ Plugin ของเราเนี่ยจะไม่มีอะไรเลยนะคะ นี้เราจะใช้ Plugin ก็เริ่มที่ตัวนี้ค่ะ Plugin Manager คลิกก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยจะมี Plugin ให้ค้นหาเยอะแยะเลย เราจะค้นหา Plugin Name นะคะ ก็คือ KB_Exten นะคะ ก็กด Enter ค้นหาแบบนี้ ตัวที่เราจะใช้เนี่ยคือ KB_Exten เวอร์ชัน 1.1.0 ตัวนี้นะคะ Printbot จากนั้นกดที่ Download ตัวนี้นะคะ รอสักครู่ อันนี้คือ install success นะคะ เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของ KB_Exten นะคะ กลับมาเช็คที่ plugin ของเรานะคะ ว่ามี KB_Exten ของเราอยู่ไหมนะคะ นี่ค่ะ KB_Exten ของเราก็จะเกิดขึ้นมาแบบนี้ ติดตั้งแล้วเรียบร้อย คลิกปั๊บ จะเห็น KBX Setup นะคะ Extend Setup แบบนี้ นี่คือที่จะสามารถทำให้หุ่นเราเดินได้นะคะ ตัวส่วนเสริมหรือ plugin ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้งานอะไรกันได้บ้างนะคะ